บ้านติดอ่างที่เราโพสต์ไปประมาณแบบโอ้ปี
อ่าใช่ครับ
สอง ปีที่แล้วเนาะนานแล้วเราจะกลับมาดูสภาพเขาหลังจากที่เราเสร็จไปแล้วประมาณปีหนึ่งเนาะแล้วเดี๋ยวจะหาว่าเราโม้ผ่านมาปีหนึ่งจริงหรือเปล่า
อ่าใช่ครับ ปิดเลย อ่าใช่ครับ
ต้นไม้ตายหมดแล้ว
<laughs> ตายเรียบ
สวัสดีครับ
โอ้โห
สวัสดีลูกค้าก่อนครับสวัสดีลูกค้าก่อนนะครับอันนี้อะไรครับ
ครับผมลูกค้า ลูกดิ่งสกิมโคนฮะ
ครับผม
ฉาบรอบเดียวปิดรอยร้อยเปอร์เซ็นต์
วันนี้ในคลิปนี้ Roommag จะพามาดูบ้านนะครับบ้านเนี่ยใกล้เสร็จแล้วคราวที่แล้วเราใช้ปูนจิงโจ้ม่วงในการก่อผนังตรงนี้นะคือผนังที่เสร็จแล้วแล้วเราก็ใช้ปูนฉาบลูกดิ่งแดง
ใช่ ใช่ ใช่อ่าครับผม ฉาบด้วย อ่า
ไปเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็ทำการ
ครับ ฉาบ skim coat ด้วยลูกดิ่ง ใช่
เราเอาอย่างนี้ดีกว่าไหมคุณอยากโชว์ของไหมผ่านไปสักปีสองปีผลงานเป็นยังไงบ้างพาไปดูงานจริงๆดีกว่า
อ่าได้ดิได้มาตามมา
อ่าไป หลังนี้คืออะไรนะบ้านติดอ่างที่เราโพสต์ไปประมาณแบบโอ้ปี
อ่าใช่ครับ
สอง ปีที่แล้วเนาะนานแล้วถ้าใครยังไม่รู้นะครับ
อ่าใช่ครับ
Roommag ก็คือการซื้อบ้านเก่า renovate พอ renovate เสร็จทำอะไร
ปล่อยเช่าครับผม
อ่าปล่อยเช่าอันนี้คือธุรกิจของเรานะครับคราวนี้ไอ้บ้านหลังนี้เนี่ยเราจะกลับมาดูสภาพเขาหลังจากที่เราเสร็จไปแล้วประมาณปีหนึ่งเนาะ
ใช่ ปีกว่าแล้ว
ว่าบางทีเราบอกว่าเราใช้สินค้าอะไรก็ตามเราใช้จริงกับบ้านเราก็ต้องมีการยืนยันนั่นแหละว่าสินค้ามันดีจริง
อ่า
เราก็ต้องใช้งานจริงๆแล้วมันทนทานยังไงตรงข้างหน้าจะเป็นสไตล์อะไรครับทั้ง
ใช่ครับ เป็น modernloft
ซึ่งหลายคนไม่รู้นะคนนี้เนี่ยถนัด modernloft ไม่ใช่เหรอใช่ไหมคนนี้ถนัดสไตล์ modernloft
ใช่ครับอ่าผมมาผมสายนี้เลยใช่ครับ
ล่าสุดลิตเติ้ลโตเกียวเป็นไง
โอ้โหของผมเลย
คือในละแวกนี้แล้วกันในโซนเอกมัยทองหล่อเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
สไตล์ loft ค่อนข้างปล่อยเช่าง่ายแต่อันนี้มันจะมีพวกงานไฟเบอร์ซีเมนต์เนาะอันนี้ก็กลับไปดูย้อนหลังได้อ่ะเดี๋ยวผมผมขึ้นคลิปให้ดูนะครับว่าอี
ครับ อ่ามีมีมี ใช่ครับ
พี อะไรยังไงแต่ก็คือว่าเนี่ยลองดูสภาพเขาเวลาเราโฆษณา
ครับ ครับ
เราก็บอกว่าเอ้ยมันดีอย่างงู้นทนอย่างงู้นทนอย่างนี้อ่ะอันนี้ให้ดูเลยว่าผ่านไปเนี่ยปีกว่าเนี่ย
อ่าอ่า ปีกว่าแล้วใช่ครับ
เป็นยังไงนะครับสภาพเหมือนเดิมเลยสวยงามเหมือนเดิมเดี๋ยวเราพาไปดูข้างในกันดีกว่า
ได้เลยครับ
อันนี้นะครับบ้านทั้งหลังนี้ผู้เช่ามาเช่าอยู่แล้วก็ย้ายออกไปแล้วนะครับเราก็จะใช้เวลา
อ่าครับ
หนึ่งถึงสอง เดือนนี้ในการบูรณะซ่อมแซม
ใช่ครับ อ่าซ่อมแซม
อ่าถูกไหมเช่นอันนี้เขามีการ
เจาะแขวนรูปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผนังที่เราเห็นทั้งหลังเนี่ยเราใช้อะไรนะครับ
ตรงนี้ผมใช้ skim coat
ซึ่งเราจะมาไล่เรียงกันว่าลูกดิ่งเหลืองเนื้อสี
สีขาวครับ
ลูกดิ่งเทา
สีเทาครับผม
ลูกดิ่งแดง super skim coat
เอ่อเก็บงานให้มันเรียบ
คือลูกดิ่ง super skim coat เนี่ยจะไว้สำหรับงานอเนกประสงค์พวกผนังเก่าก็ได้นะครับอ่าเช่นอันนี้เป็นผนังร่วมอาจจะต้องใช้
อืมอ่า
super skim coat
อ่าครับ
นะครับประมาณนี้ซึ่งอันนี้เราก็ใช้งานจริงในบ้านนี้นะครับอาพามาให้ดูกันจริงๆโถงกลางตัวนี้ไม่มี
ใช่ครับ ครับ
อี พี นะขออภัยคุณผู้ชมแต่มันจะมีที่ทำเกี่ยวกับไม้บันไดซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นแบบโถงกลางลองมาดูความเรียบของ
ครับ
skim coat นะครับเรียบเนียน
ก็สังเกตดูจะไม่มีแมงวัน
สมมติถ้าแมงวันบินมา
เกาะเกาะปั๊บแมงลื่นปั๊บ
ลื่น
หัวแตกตายไปหลายตัวแล้ว
อย่างนี้ มันลื่นขนาดนั้นเลยเหรอ
เลื่อนเพราะมันเรียบไงพี่
นะครับผมตัวนี้ก็จะเห็นเป็นโต๊ะทานข้าวไหลเข้ามาไปจนส่วนของไฮไลท์ของบ้าน
ครับ อืมลื้อเลย
แล้วเดี๋ยวจะหาว่าเราโม้ผ่านมาปีนึงจริงหรือเปล่า
อ่าใช่ครับ
ต้นไม้ตาย
รอยเรียบ
ของที่เราบอกอันไหนมันทนอะไรยังไงก็มันก็ยังอยู่นะครับอ่าแบบนี้อันนี้ก็จะเป็นอ่างจากุซซี่
อ่าไฟเบอร์ซีเมนต์ ใช่ครับ ครับ อ่าอันนี้มันอยู่กับน้ำเลยไฟเบอร์ซีเมนต์ก็ยังทนได้อยู่ครับอันนี้
อ่าหลายคนอาจจะไม่ค่อยเห็นแล้วเราก็ไม่ได้ทำเป็น อี พี นะครับตรงนี้ก็จะเป็นมุมครัวที่ใช้งานง่ายๆตรงนี้เนาะก็อาจแบบทำอาหารเสร็จออกไปกินข้าวกันหรือว่ามาจอยกันตรงจากุซซี่ได้
ใช่ครับ อ่า
ซึ่งเอาจริงๆอ่ะพอมันเป็นบ้านเช่าอะครับผนังโล่งๆขาวๆแบบนี้มันเลยเป็นองค์ประกอบทั้งหมดของบ้านนั่นแหละนะครับเราจะไปสิ้นเปลืองในการไปติดกระเบื้องก็เป็นไงเปลือง
ครับ
ค่าช่างแล้วก็เปลืองค่าวัสดุด้วยนะครับการทาสีขาวจึงเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดนะกันถ้าก่อนการทาสีถ้าอยากได้ผนังที่เรียบเนียนปิดรอยตามด
ใช่ครับ ใช่ และ และดูแพงนี่ครับ skim coat แผงนี้เลยครับผม
อ่าโอเคก็คือเป็น skim coat ของลูกดิ่งอ่ะ
ครับผมผนังนี้เราเคยเห็นนะทำไมมันดูเรียบดูแพงจังเพราะเขาใช้ลูกดิ่ง
อ่าอ่า
skim coat
ซึ่งบางคนบางคนจะไปเข้าใจผิดว่าโอ้ฉันซื้อสีเกรดแพงไปเลยป๋องแล้วแบบ
ใช่ครับ
สองพัน อะไรอย่างเงี้ยทำไมไม่เรียบเพราะว่าการฉาบมีเม็ดทรายอยู่
ใช่ทำไมถึงยังไม่เรียบ ครับ ไม่สายใช่
หรือบางทีมีรอยตามดหรือว่ามีรอยร้าวของผนังเจ้าตัว
ใช่ครับ
skim coat แบบนี้ก็จะสามารถเรียกว่าซ่อมแซมทำให้ผนังเรียบเนียน
ครับ เรียบ
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในอีกหนึ่ง อี พี แล้วกันเราเคยทำห้องนอนใน อี พี นี้อ่ะดูความเรียบร้อยสมบูรณ์ของเขานะครับมันก็ยังมีความเรียบเนียนอยู่เห็นไหมตรงเนี้ยแถวเนี้ยก็มีการใช้
ใช่ครับ ใช่
skim coat หมดเลยเอาง่ายๆว่าผนังตรงไหนที่คิดอะไรไม่ออกก่อนการทาสีใช้ skim coat ได้หมดเลยนะครับซึ่งก็คือ
ใช่ครับ ลูกดิ่งเหลืองครับ
<laughs> ซึ่งสามารถทำได้นะครับเล็กๆน้อยๆแบบนี้ทำให้ห้องสวยขึ้นได้แล้วนะครับ
ใช่แล้วดูแพงมากครับ
เรียบร้อยแล้วนะครับกับการมาดูบ้านติดอ่างของเราในวันนี้ยังไงก็ไปดูย้อนหลังได้นะวันนี้เราพามาให้ดูเฉยๆว่า
ครับ
ผ่านมาหนึ่งปีนะครับการเลือกวัสดุหรือเลือกของใช้กับบ้านเนี่ยมันจะต้องมีการเลือกของที่ดีด้วยวันนี้ก็สนับสนุนแรงบันดาลใจและไอเดียต่างๆโดยปูนลูกดิ่ง
ครับ ครับ ครับ
skim coat วิธีการเลือก skim coat นี้เอามาคุยกันสั้นๆดีกว่าผมเห็นคุณพูดไปเยอะแล้วปกติเนื้อของ
ครับ
skim coat ที่ดีเนี่ยมันต้องมีความยังไงนะ
เรียบเนียนแล้วก็เหนียว
เรียบเนียนเนี่ยมันคือส่งผลให้อะไรเนื้อ skim coat เนี่ยมันจะเรียบมันจะเนียนนะมันจะเนื้อละเอียดนั่นแหละเรื่องความเหนียวเนี่ยมันช่วยในการนะครับเกาะผนัง
ใช่ครับอ่าครับ ใช่ครับครับผม ใช่ครับที่สำคัญเลยคือว่าของเขาขัดง่ายไม่เปลืองแรงช่าง
หลายๆองค์ประกอบเป็นแบบนี้เพราะว่าคุณเคยบอกว่าอะไรนะลูกดิ่งเขานี่เป็นเจ้าเจ้าแรกเลย
ใช่ครับ เป็นเจ้าแรกๆของ skim coat นะครับ
สามารถเข้าไปหาซื้อได้นะครับถ้าคุณมีบ้านเนี้ยถ้าช่างช่างกล้องกลับไปใช้กับบ้านเนี่ยช่างกล้องใช้ไหม
ใช่ครับ ครับ บ้านผมใช้ทุกวันใช้ skim coat ภายนอกผมก็ใช้ skim coat skim coat ใช้ภายในหนึ่งเดียวหรือเปล่าไม่ภายนอกด้วยครับ
อืม ยังไงก็ฝากไว้นะครับเป็นการปรับพื้นผิวผนังก่อนการทาสีนั่นเองนะครับ
ครับ อ่า ผนังปูนสดสามารถ skim ได้เหมือนกันผนังที่มีสีเขาก็สามารถ skim ได้เหมือนกัน
จะต้องเลือกใช้ถูกเช่นเป็นเช่นเป็นตัว
ใช่ครับ
super coat ไปอย่างนี้เนาะถ้าตอนไหนที่แบบคนเช่าเรียกว่าเปลี่ยนถ่ายแล้วกันในระหว่างเปลี่ยนเดี๋ยวเราพาช่างกล้องมาเดินดูอีกนะครับวันนี้พวกเราทั้งสองคนก็ลาไปก่อนนะครับวันนี้ขอบคุณช่างกล้องมากครับ
อ่าใช่ใช่ครับ อ่าครับ ครับผม ได้ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ปกติคุณเป็นช่างใช้อะไร
ใช้เมียไปซื้อของฮะ
นี่ปกติ
ไม่เคยไปซื้อเอง
ปกติเป็นช่างใช้อะไรอีก
ใช้ลูก
อ่ะใช้ลูกอะไร
ลูกดิ่ง
อ่าโอเค